สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 5 นะคะแอดก็จะสรุปผลนะคะ ของวันที่ 4 ให้ฟังก่อนเนาะ วันที่ 4 นะคะแอดให้เด่น 1 นะคะกับ 5 เนาะ วิ่งรูดที่ 1 5 7 0 นะคะ พี่น้องจ๋ารอบเฉพาะกิจนะคะ ออก 5 7 9 นะคะ 79 นะคะแอดไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋าอยู่คนละที่เนาะเข้า วิ่งนะคะรูดนะคะทั้ง 5 แล้วก็ 7 เนาะ5 กับ 7 เนาะ ต่อด้วย 20 ล่างนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 20 นะคะ ก็เข้า วิ่ง 0 เนาะ ต่อด้วยนอยพิเศษนะคะ 24 นะคะ 24 หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุด329 นะคะ 29 แอดไม่มีเนาะ ต่อด้วยนอยปกตินะคะ 148 นะคะ แล้วก็ 54 นะคะ 54 เข้าตรงๆนะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดเนาะ148 นะคะ เข้าวิ่ง 1 นะคะ 48 นะคะ แอดไม่มีเนาะ ส่วน VIP นะคะ 31 นะคะ แอดมี 13 นะคะ วิ่งรูดมาเนาะ แล้วก็ 12 นะคะ 212 นะคะ เข้า ตัวเจาะนะคะ ตรงๆเนาะ 12 นะคะ 12 ตรงๆนะคะ เน้นรอบปกติกับ VIP นะคะ เข้าเน้นรอบเนาะพี่น้องจ๋าเข้า 54 นะคะ ตรงๆเนาะ แล้วก็ 3113 นะคะ ตัว เข้ารอบ VIP เข้าบนล่างเนาะ VIP เข้าบนล่างนะคะ 12 กับ 13 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าเน้นรอบนะคะ ปกติกับ VIP เนาะ เข้าทั้งสองนอยนะคะ ทั้งตัวเน้นนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่โชคดีพรุ่งนี้ก็วันที่ 5 นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ วันที่ 5 นะคะ เดือน 11 64 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ พารวย ฮานอย สูตรวัดใจนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ วันที่ 5 นะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่น 7 กับ 3 นะคะ วิ่งรูดนะคะ 7 3 0 6 นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เลือกเอาไปพิจารณาได้เนาะ7 นะคะก็จะมี 70 นะคะ 71 นะคะ 73 74 76 นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ 3 นะคะก็จะมี 30 31 34 36 นะคะ แล้วก็ 38 นะคะ ชุดกันนะคะ 20 79 06 92 84 นี่รู้สึกว่าจะมา 4-5 วันซ้อนแล้วเนาะสำหรับ 84 นะคะ ให้กันไว้ด้วยเนาะ 84 เมื่อวาน วันที่ 4 นะคะ 48 นะคะ วันนี้แอดให้ 84 เนาะ กันไว้นะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ได้ตัวชอบนะคะ ตัวที่ ชอบแล้วนะคะ หยิบจับไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ นอยปกติ บวกนอย VIP นะคะ ถ้ามีที่วาง4นอยนะคะ ถ้าตามเจอแล้วหยุดเนาะพี่น้องจ๋าเอา ลุ้นได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ มีลุ้นทุกวันเนาะถ้าใครโชคดีแล้วก็หยุดเนาะค่อยไปต่อของวันพรุ่งนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะสำหรับตัวที่ แอดชอบนะคะ ชอบ 73 นะคะ คู่กันเลยเนาะคู่เด่นเลยนะคะ 74 นะคะ แล้วก็ 76 นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบเนาะ สำหรับ 3 นะคะ 31 นะคะ 34นะคะ 30นะคะ ชุดกันนะคะ 79 06นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ